กลับเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านครับ ผม ในนามของรองประธานคณะกรรมาธิการ และประธานอนุกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณกลุ่มภารกิจด้านความมั่นคง ขออนุญาตสรุปผลการศึกษาเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณโครงการอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวันนักเรียนระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามที่ท่านประธานกรรมาธิการได้กล่าวนำมาแล้วนะครับว่าที่มาของการศึกษาเราเนี่ย ได้มาที่ทางประเทศไทยเรานั้นเนี่ยโดยกระทรวงศึกษาได้ให้ความสำคัญ กับการจัดอาหารกลางวันให้กับเด็กเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2495 นะครับแล้วก็ใช้ กฎหมายปัจจุบันนี้ ในปี 2544 ซึ่งผ่านมา เกือบ 20 ปีแล้วนะครับนั้นความไม่สอดคล้องกับบริบท หรือสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ยก็เป็นปัญหาอุปสรรคหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งว่า เราควรที่จะมีการ ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการจัดสรรเงินอุดหนุน อาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนเนี่ย มากน้อยเพียงใดนะครับ เราก็ได้ตั้งเป้าในการศึกษานะครับถึงหลักเกณฑ์วิธีการ และก็ปริมาณ งบประมาณในที่จัดสรรให้แก่ โรงเรียนต่างๆนักเรียนต่างๆเนี่ยในแต่ละปีนะครับว่ามีความสอดคล้อง กับความต้องการของเด็กและสอดคล้องกับปัญหาค่าครองชีพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ มากน้อยเพียงใดนะครับ ทางคณะ อนุกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณาใน3ประเด็นของการศึกษานะครับ ในหลักเกณฑ์ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาวงเงิน นะครับ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคในการจัดการ เงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันครับของเด็กปฐมวัยและเด็กประถมศึกษา ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเราจะ หาแนวทางในการปรับปรุงการจัดสรรงบประมาณ และการบริหารจัดการเนี่ยให้มันสอดคล้องกับ บริบทที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ในการทำการศึกษานะครับก็ได้แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ในการศึกษา วิจัยเชิงคุณภาพ นะครับประกอบด้วยการศึกษาจากเอกสาร จากการเชิญหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับมาพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และก็การวิจัยเชิงปริมาณ โดยการจัดทำแบบสอบถาม ไปยังโรงเรียนต่างๆ ไปยังบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ได้รับความ กรุณาจากสถาบัน พระปกเกล้านะครับโดยท่านผอ.ธีรพันธ์นะครับเป็นผู้ที่จะประมวลข้อมูลและก็วิเคราะห์ข้อมูล ในการนำเสนอผลการวิจัยหรือผลการศึกษาในครั้งนี้ด้วย นะครับ ในข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนะครับที่เราได้ทำการศึกษา ในส่วนแรกจะเป็นความเป็นมาโดยสังเขป ก็คือที่มาของการศึกษานะครับว่า เรามีการบริหารจัดการในเรื่องของอาหารกลางวันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็บริหารจัดการในลักษณะใดนะครับ ในเรื่องแหล่งที่มาของ งบประมาณอาหารกลางวันนะครับมีด้วยกันสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็นงบประมาณ หมวดเงินอุดหนุน ซึ่งแยกออกเป็นสองประเด็น คือเงินอุดหนุนทั่วไปก็อาหารกลางวัน และเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนนะครับ อันที่สองเป็นเงินนอกประมาณนะ ประเภทเงินรายได้ของสถานศึกษา เพื่อโครงการอาหารกลางวันและเงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจากการศึกษาเราในเบื้องต้นนี่นะครับในเงินนอกงบประมาณเนี่ย ทางโรงเรียนที่สังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย จะได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มากกว่าโรงเรียนทั่วๆไปนะครับ ในส่วนที่3เนี่ย เราพิจารณาถึงกองทุน เพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาซึ่งสังกัดอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นเงินกองทุนที่ ไปช่วยเสริมนะครับการบริหารจัดการเรื่องอาหารกลางวันของโรงเรียนต่างๆแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็น เรื่องโปรแกรมไทยสกูลลันช์ นะครับในระบบแนะนำสำหรับ อาหารกลางวันสำหรับโรงเรียนแบบอัตโนมัติซึ่ง เราได้ไปดูว่าโรงเรียนเนี่ยได้นำไปใช้ประโยชน์มากน้อยเพียงไรนะครับ จากการศึกษา ที่เราพบนะครับ เราพบว่างบประมาณที่ จัดสรรให้กับโรงเรียนศึกษาเนี่ยเราศึกษา สอบถามทั้งโรงเรียนที่สังกัด คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับและโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งการศึกษานอกระบบ การศึกษาและโรงเรียนประจำ ซึ่งมีโรงเรียนสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ของกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ โรงเรียนสังกัดการส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัย รวมทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในช่วงปี 2560 ถึง 2562 นี่นะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างว่า ในปี 2561 เนี่ย มีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 5,524,419 คนเนี่ยนะครับ ได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับ เป็นเงิน 2,979 ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับ ก็คือได้ตามค่าหัว คนละ 20 บาทนะฮะต่อคนต่อวันแล้วก็200 วันต่อปีนะครับในปี 62-63 เนี่ยก็จะมีจำนวนนักเรียนและเงินจัดสรรเนี่ยใกล้เคียงกันลดหลั่นกันไปตามจำนวนนักเรียนที่มีอยู่จริง นะครับ จากที่เราได้ร่วมประชุม กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้ง การประมวล ผลการ สอบถามจากแบบสอบถาม จากสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะครับ เราคิดว่า เราพบว่านะครับว่ามีปัญหา อุปสรรคหรือมีข้อสังเกต ที่ควรได้รับการพิจารณาเนี่ย ครับ อยู่ 6-7 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือ การคำนวณจำนวนนักเรียน จากระบบสารสนเทศทางการศึกษาท้องถิ่นล่วงหน้า1 ปีงบประมาณเนี่ยนะครับเพราะการตั้งงบประมาณเนี่ยจะต้องมีตัวเลข นำเสนอขอตั้งงบประมาณก่อนเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดช่องว่างระหว่างจำนวนนักเรียน ในระบบกับจำนวนนักเรียนจริง ในปีการศึกษาที่ดำเนินการศึกษานะครับมีการเคลื่อน ย้ายนะครับมีการลดเพิ่มนะครับ ซึ่งมันทำให้การจัดสรรเนี่ยไม่ตรงกับสภาพความเป็นจริงนะครับ ปัญหาที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือที่เราพบนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย การ ไปมาหาสู่กัน นะครับของคนไทยคนต่างด้าวเนี่ย มีจำนวนมากนะครับเราพบว่ามีนักเรียน ไร้สัญชาติ มีนักเรียนที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน แล้วก็มีเด็กที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย ไม่ได้รับการจัดสรร งบประมาณด้านอาหารกลางวันนะครับทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องไป เบียด อาหารกลางวันจากเด็กที่ได้รับงบประมาณตามปกตินะครับ การประการที่3คือการจัดสรรงบประมาณเป็นไปอย่างล่าช้าเนื่องจากว่าปีงบประมาณกับปีการศึกษาเนี่ย มันคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับโรงเรียนเปิดเทอมไปแล้วแต่ว่างบประมาณเนี่ยยังจัดส่งมาไม่ถึงนะครับ ที่เป็นประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราพบก็คือว่า นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเนี่ย นะซึ่งอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับ เด็กที่เรียนอยู่ระดับประถมศึกษากับโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยเป็นพี่น้องจากครอบครัวเดียวกันนะครับ แต่ว่า เด็กทั้งสองส่วนเนี่ย ได้รับเงินอุดหนุนอาหารกลางวัน ไม่เหมือนกันคือเด็กที่อยู่ในวัยประถมศึกษาเนี่ย ยังได้รับเงินค่าอาหารกลางวันแต่พอขึ้น ในระดับขยายโอกาสแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะครับ ก็คือว่า เด็กสองคนนะครับคนหนึ่งมีอาหารกลางวัน อีกคนหนึ่งไม่มีอาหารกลางวันทั้งที่เป็นพี่น้องกันนะครับแล้วก็อายุใกล้เคียงกันอยู่ในโรงเรียนเดียวกันมาจากครอบครัวเดียวกันนะครับ ประเด็น ที่5นะครับที่เป็น ปัญหาในการบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันเนี่ยก็คือ ความรู้ความเข้าใจหรือความเสียสละ ของ ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นะครับ เนื่องจากว่า เราไม่มีบุคลากรที่มาจัดการในเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ใช้ บุคลากรทางการศึกษาที่มีอยู่ในแต่โรงเรียนเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการ โครงการนี้นะครับก็ทำให้คุณภาพหรือวิธีการ หรือความรับผิดชอบความทุ่มเทเสียสละเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ ประการที่6คือความเพียงพอ ของงบประมาณนะครับอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่าหลักเกณฑ์ในการจัดสรรเงินอุดหนุนอาหารกลางวันในขณะนี้เนี่ย ใช้ตั้งแต่ปี 2544 บ้านเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับปริมาณนักเรียน นะครับก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเรา มีแนวโน้มที่ว่าจะมีจำนวนนักเรียน ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยลดลงนะครับ สิ่งที่ เราคิดว่า จะช่วยให้โครงการนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้โดยกลไกหรือมาตรการที่มีอยู่เดิมคือกองทุน เพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยก็ปรากฏว่ากลไกตัวนี้เนี่ย ในปัจจุบันยังไม่ได้ช่วยเสริม ช่องว่างหรือจุดอ่อนในการจัดสรรงบประมาณของรัฐเนี่ยได้เท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ ประการสุดท้ายคือระบบการติดตามประเมินผลเนี่ย นะครับยังไม่ได้ออกมาในลักษณะที่เป็นวิชาการที่น่าเชื่อถือ สิ่งที่พูดคุยกัน หรือว่ากล่าวถึงกันเนี่ยก็เป็นเรื่องการทุจริต เรื่องการไม่เพียงพอเรื่องความไม่มีคุณภาพของอาหารกลางวัน แต่จริงๆแล้วนั่นเป็นเพียงส่วนน้อย ของการบริหารโครงการนี้เท่านั้นนะครับแต่ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นข่าว มันเลยทำให้ภาพของการบริหารจัดการอาหารกลางวัน ของโรงเรียนโดยส่วนใหญ่ นะครับโดยบุคลากรทางการศึกษาส่วนใหญ่ซึ่งดีและมีคุณภาพ มีความเสียสละเนี่ย มันถูกบดบังไปด้วยข่าวซึ่ง เป็นไปในทางลบนะครับ เราก็คิดว่านะครับจากการศึกษาและการพูดคุยกันกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานของกระทรวงศึกษา ซึ่งเป็น ผู้รับผิดชอบโดยตรงในส่วนนี้เนี่ยครับ เราคิดว่า ปัญหาความไม่พอเพียงของงบประมาณที่ได้รับการอุดหนุนเนี่ย ในขณะนี้ทางกระทรวงศึกษา ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรี นะครับเพื่อพิจารณาเนี่ย โดยการแก้ไขเรื่องความไม่พอเพียง ในเรื่องงบประมาณเนี่ยโดยการจัดกลุ่มโรงเรียน นะครับตามจำนวนนักเรียนที่ควรจะ มีในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น6กลุ่มด้วยกันนะครับ ในสภาพเดิมเนี่ยนักเรียนในโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนน้อยเนี่ยครับที่มี20กว่าคนลงมาเนี่ย จะได้รับการจัดสรรต่อวันเนี่ยวันละ400 บาทนะครับซึ่งเงินจำนวน400 บาทในการที่จะดูแล นักเรียนเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพ ให้มีความพอเพียง หรือให้บุคลากรทางการศึกษาที่เป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการได้อย่าง เหมาะสมเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพราะวงเงินค่อนข้างจำกัดนะครับ เราก็เลยทางกระทรวงศึกษากับทางคณะกรรมการที่ได้พิจารณาเรื่องนี้เนี่ยก็เลยได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะจัดเป็นกลุ่มโรงเรียนนะครับแล้วก็จัดสรรให้ แต่ละกลุ่มโรงเรียนนั้นเนี่ย ให้เหมาะสมเพื่อที่จะสามารถบริหารจัดการได้ โดยหลักการก็คือว่ากลุ่มที่มีโรงเรียนนักเรียนน้อยเนี่ยก็น่าจะได้รับการจัดสรรต่อหัวเนี่ยสูงกว่า กลุ่มโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนมาก นะครับเพื่อให้สามารถที่จะไปบริหารจัดการได้ตาม ความต้องการหรือว่าความจำเป็นในแต่ละโรงเรียนนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับ เราคิดว่านอกจากจะพิจารณาในเรื่องของรายหัวตามกลุ่มโรงเรียนนี่แล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยอยู่ในวัยการศึกษาหรือในช่วงวัยที่แตกต่างกันเนี่ย ก็มีความต้องการในเรื่องของอาหารเนี่ยแตกต่างกันไป เพราะนั้นก็ควรจะต้องมีมาตรการเสริมว่า เด็กที่อยู่ในวัยที่มีความเจริญ เติบโตที่ต้องการธาตุอาหารหรือต้องการสารอาหาร มากกว่า เนี่ยก็ควรจะมีมาตรการในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมในส่วนต่างตรงนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องปัญหาความล่าช้า ของการรับงบประมาณนะครับ คณะกรรมการก็ได้พูดคุยกันว่า เนื่องจากเราทราบดีว่า ปีงบประมาณกับปีการศึกษาเนี่ยนะครับมันไม่ได้สอดคล้องกันนะครับมันควรจะต้องมีหาทางหรือมาตรการในการที่จะทำอย่างไรให้โรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ย สามารถที่จะมี ทางในการบริหารจัดการเงินอุดหนุนเนี่ยให้สอดคล้องกับปีการศึกษา นะเช่นเงินเหลือจ่ายหรือว่าเงินสำรองจ่าย หรือเงินยืมนะครับซึ่งควรจะต้อง ยืดหยุ่นหรือว่าต้องมีการคำนึงถึง ประเด็นนี้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษเพราะงั้นก็จะเป็นภาระกับโรงเรียนในการที่จะหาเงินมาสำรองในเรื่องค่าอาหารกลางวันโดยที่งบประมาณเนี่ย ยังจัดสรรมาไม่ถึงนะครับ ปัญหาที่3นะครับ ปัญหาเรื่องการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนตามโครงการเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับ เราคิดว่าควรที่จะมีการขยายขอบเขตของกลุ่มเป้าหมายในการได้รับเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันเนี่ยให้ครอบคลุม ไปถึงนักเรียนที่เป็นนักเรียนไร้สัญชาติ นักเรียนที่มีชื่อในทะเบียนบ้าน นะครับที่เป็นนักเรียนในระดับ ขยายโอกาสในระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ซึ่งอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับ และโดยเฉพาะ ในการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในรูปแบบของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย เป็นภาระของผู้บริหารท้องถิ่น เนื่องจากว่า ครอบครัวในท้องถิ่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเป็นครอบครัวที่แบบเป็นครอบครัวขยายหรือเป็นครอบครัวที่แยกออกไปจากครอบครัว เดิมนะครับนั้น ครอบครัวใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่มีคนดูแล ลูกหลานของตัวเอง ก็ไปฝากไว้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้รับ เงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบนะครับเพราะปฏิเสธ เด็กเหล่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นคนใน ท้องถิ่นของตนเองนะครับแล้วก็มีความจำเป็นของครอบครัว เล็กๆเนี่ยครอบครัวย่อยๆที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับว่าไม่มีผู้ดูแลลูกหลาน ก็นำมาฝากไว้นะครับถ้า ทางอบต.หรือทางเทศบาลเนี่ยไม่อุดหนุนในส่วนนี้เนี่ยเด็กก็จะได้รับ อาหารกลางวันเนี่ยที่ไม่มีคุณภาพหรือไม่เพียงพอ เราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ทางราชการเนี่ยควรที่จะได้ แก้ไขปัญหาในสองส่วน นะครับ โดยให้กองทุน เพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยพิจารณาจัดสรรงบประมาณให้กับเด็กนักเรียนไร้สัญชาติ หรือนักเรียนที่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ในโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยนะครับคือให้กองทุนเนี่ยพิจารณารับผิดชอบในส่วนเหล่านี้ไป นะครับ เพราะว่ากองทุนก็มีงบประมาณ นะครับมี ช่องทางในการที่จะเข้าไปเสริม เรื่องโครงการอาหารกลางวันของรัฐอยู่แล้วนะ ถ้าเข้าไปเสริมในส่วนนี้ก็จะถือว่าเป็นช่องว่างที่ เด็กเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รับงบประมาณ ก็ใช้เงินกองทุนเนี่ยเข้าไปดูแลแทนนะครับ หรือในส่วนที่สองเนี่ยที่เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ หรือโรงเรียนที่อยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ก็ควรจะให้มีกฎหมาย กำหนดว่าให้เป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถที่จะตั้งงบประมาณสนับสนุนในส่วนเหล่านี้ได้ เพื่อที่จะให้ ไม่ได้ถูกทักท้วง หรือตรวจสอบ ว่าเป็นการตั้งงบประมาณที่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ปัญหาที่ 4 ในเรื่องของ การขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน อย่างที่ ผมได้นำเสนอไปแล้วว่ากองทุนนี้มีเจตนาที่จะ สนับสนุนหรือส่งเสริม โครงการอาหารกลางวันโดยปกติเป็นเครื่องมือ ที่จะเสริมการทำงานของรัฐเนี่ยให้มีคุณภาพเนี่ยนะครับปรากฏว่าขณะนี้เท่าเลยที่เราสำรวจเนี่ย โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทราบว่ามีกองทุนนี้ หรือได้เคย ทำเรื่องมาขอรับเงินอุดหนุนจากกองทุนนี้เนี่ย มีน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าไม่มีความ รู้ไม่มีความเข้าใจไม่ทราบ แล้วก็อีกประเด็นสำคัญก็คือว่าหลักเกณฑ์ หรือขั้นตอนในการขอรับเงินอุดหนุนจากกองทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากและเป็นอุปสรรค เราก็เสนอว่าควรที่จะมีการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมหรือว่าภาระหน้าที่ของกองทุนเนี่ยให้ โรงเรียนต่างๆเนี่ยได้ทราบและก็ต้องเพิ่มมาตรการ ในการที่จะเข้าถึงเงินกองทุนเนี่ยให้สะดวกง่ายดายขึ้น นะครับ โดยเฉพาะที่เราเสนอว่า กองทุนควรเข้าไปเสริมช่องว่าง ของเงินงบประมาณของแผ่นดินเนี่ย ในกรณีที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ถ้ากองทุนสามารถที่เข้าไปช่วยเหลือ ได้นะครับก็จะทำให้ไม่เป็นภาระของรัฐบาล โดยตรงนะครับ ในส่วนที่สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณ ในเรื่องของบุคลากรในการศึกษา อย่างที่ผมได้นำเรียนแล้วว่าการบริหารงาน โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนเนี่ย เราไม่มีตำแหน่งไม่มีบุคลากรโดยเฉพาะก็ใช้ครูใช้ บุคลากรการศึกษาที่มีอยู่ในโรงเรียนนั้นเนี่ยมาเสียสละช่วยกัน รับผิดชอบนะครับ แต่ภาพที่มันออกไปต่อสาธารณะในขณะนี้เนี่ยที่พูดกันอย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วว่า ออกมาในทางลบเนี่ยแต่จริงๆแล้วบุคลากรเหล่านี้เนี่ยนะครับมีความเสียสละ มีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีความ ทุ่มเทในการที่จะทำให้โครงการอาหารกลางวันของเด็กเนี่ย ที่เป็นการดูแลเด็กในความดูแลของตนเองเนี่ยได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดในภาวะจำกัด นะครับแต่เราไม่ค่อยได้ นำเสนอภาพของ บุคลากรเหล่านี้ในทางที่ดี หรือในทางที่จะต้องให้ความสำคัญหรือให้ความยกย่องกัน เราพูดกันในเรื่องของอาหารบูดอาหารไม่พอนะซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อย ของประเทศนะครับ เราก็เลยเสนอว่า ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยนะครับ ที่ไม่มีบุคลากรโดยเฉพาะในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ นอกจากว่าจะต้องไปบริหารจัดการ ทำอาหารให้เด็กทานทุกวันนะครับ สิ่งที่จะต้องเป็นภาระอีกสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณ ซึ่งจะต้องมีความเข้าใจมีความรู้ เรื่อง ระเบียบกฎหมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือระเบียบกฎหมายนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันโดยตลอด ทำให้บุคลากรการศึกษาที่รับผิดชอบงานในส่วนนี้เนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ย ทันต่อเหตุการณ์ก็ทำให้การบริหารจัดการเนี่ยอาจจะผิดพลาดไป โดยไม่ตั้งใจนะครับโดยไม่ตั้งใจเราคิดว่าในส่วนเหล่านี้เนี่ยถ้าโรงเรียนที่มีบุคลากรน้อยเนี่ย ก็ควรจะให้ บุคลากรของท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาคนจัดซื้อจัดจ้างหรือทำเอกสารในเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยช่วยทางโรงเรียนด้วยนะก็จะเป็นการ สนับสนุนให้ มี ให้บุคลากรนั้นมีกำลังใจนะครับแล้วก็ ไม่ต้อง ทำในสิ่งที่ตนเองไม่ถนัดนะครับ ในเรื่องของกฎหมายระเบียบถ้ามีการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยก็จะอยากจะให้มีการนำเสนอนะครับ นอกจากในทางช่องทางปกติแล้วเนี่ยก็ทำอย่างไรที่จะมีข้อมูลข่าวสารให้กับบุคคลเหล่านั้นเนี่ยได้ทราบโดยตรงนะครับก็จะป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ในส่วนเหล่านี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง สถาบันพระปกเกล้านะครับและก็ โรงเรียน ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ที่ได้กรุณาให้ข้อมูล นะครับให้ ข้อเท็จจริงในการศึกษาครั้งนี้จนสำเร็จลงในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ